สวัสดีค่ะ ชาวธาตุดิน ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์แล้วก็มังกร ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิป Bi Weekly ความรักสำหรับครึ่งเดือนแรกกัน ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2567 สำหรับคนโสด พลังงานของคุณในตอนนี้มันไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่เลย ตัวคุณยังคิดถึงความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆอยู่เลยเนาะ มีใครคนหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยยังติดอยู่ในห้วงความคิดของคุณ คุณยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตระหว่างคุณกับคนคนนี้อยู่ โดยเฉพาะโมเมนต์ดีๆที่ครั้งหนึ่งมันเคยทำให้หัวใจของคุณพองฟู ยิ่งคุณคิดถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมามากเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้คุณยึดติดอยู่กับคนคนนี้มากขึ้น ถึงแม้ว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาจะผ่านไปนานแล้วก็ตาม เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่คุณคิดถึงเขา ถ้าไม่ถามความเป็นไปของเขาผ่านจากเพื่อนหรือคนรู้จักที่มีร่วมกัน คุณก็มักจะไปตามดูชีวิตของเขาเนี่ยผ่านจากโลกโซเชียล ยิ่งคุณส่อง มันก็ยิ่งทำให้คุณรู้สึกดาวเนาะ เพราะมันเหมือนกับคุณน่ะไปเจอว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาแฮปปี้กับชีวิตของเขามากๆ เขาได้ move on กับชีวิตของตัวเองไปแล้ว โดยเฉพาะบางเคสนะคะ มันเหมือนกับคุณน่ะยิ่งทุกข์ใจหนักเลย เพราะว่าไปเจอว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไปเจอความรักครั้งใหม่แล้ว คนที่คุณยังคิดถึง คนคนนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เขาสามารถที่จะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ หรือไม่นะก็เป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา คนที่ต้องมีการเดินทางอยู่ในชีวิตบ่อยๆนะคะ โดย nature แล้วอ่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย ตัดสินใจได้ไม่ค่อยเด็ดขาดเท่าไหร่ เพราะว่าเขายังควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่เก่ง ทำให้บางทีอย่างเงี้ยนะคะ เขามักจะเป็นคนที่พูดก่อนคิด แล้วการกระทำของเขาอ่ะ มันทำให้เขาต้องมานั่งเสียใจทีหลังในหลายๆครั้ง แต่เขาก็เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเลยนะคะ เพราะเขาดูแลแล้วก็เทคแคร์คนรอบข้างค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่มักจะช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอด ถ้ามันไม่เกินความสามารถของเขาเอง เรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคนนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะคะ มันยังมีภาคต่อที่คุณทั้งคู่ต้องกลับมาเคลียร์ใจกัน ซึ่งในเร็วนี้มันจะมีการติดต่อสื่อสารระหว่างคุณและเขาเกิดขึ้น มันจะเป็นการสื่อสารที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเอาซะมากๆเลย เพราะว่าคุณทั้งคู่จะได้กลับมาคุยกันถึงปัญหาแล้วก็สิ่งที่ยังค้างคาในใจ การคุยกันในครั้งนี้มันจะทำให้ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กันกลับมาชัดเจนมากๆในความรู้สึกของทั้งสองฝ่าย ซึ่งตรงนี้สามารถทำให้คุณได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แต่เราอยากให้คุณระวังนิดนึงเนาะ ในวันที่คุณเนี่ยได้กลับมาคุยกัน ถ้าคนเก่าของคุณเขามีคนรักอยู่แล้ว เราอยากให้คุณใช้สติให้ดีๆ แล้วปลีกตัวเองออกมาก่อนนะคะ เพราะคนเก่ากลับมาในชีวิตของคุณก็จริง แต่เขาก็กลายเป็นคนที่มีพันธะไปแล้ว ถ้าเขาคิดอยากที่จะกลับมาหาคุณ เขาต้องไปเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อน แล้วจะเป็นยังไงต่อก็ค่อยว่ากัน จะให้คนมาว่าคุณทีหลังว่าแบบไปเป็นมือที่3ของคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ที่เราได้ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ Freedom ไพ่แนะนำให้คุณเนี่ยปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความทุกข์ใจเนาะ คุณอาจจะลืมคนเก่าของคุณไม่ได้ก็จริง แต่อย่างน้อยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณคิดถึงเขา เราอยากให้คุณเอาพลังงานที่มีของตัวเองเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆในชีวิตนะคะ Engagement Chemistry แล้วก็ Passion นะคะ การกลับมาคุยกับคนเก่าๆในครั้งนี้มันจะทำให้คุณรู้ได้เลยนะว่าคุณรักเขามากจริงๆ เพราะแค่ได้ยินเสียงหรือได้เจอหน้าเขาอะมันก็ทำให้ใจของคุณเป็นสุขมากๆเลยนะคะ คุณทั้งคู่เนี่ยจะสามารถสัมผัสได้ว่าช่วงเวลาที่ห่างกันไป คุณคิดถึงชีวิตที่มีกันและกันมากแค่ไหน การกลับมาในครั้งนี้มันมีโอกาสที่คุณจะได้กลับมาคบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ของคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์ของคนที่มีคนคุย สำหรับคนที่มีคนคุย ในช่วงที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยมันมีแกปเกิดขึ้นเนาะ ระยะห่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลมาจากการที่คุณสองคนเล่น Mind Game หรือว่าเล่นสงครามประสาทกัน เพื่อที่จะหยั่งเชิงว่าถ้าเราเงียบหายไปเนี่ยใครจะเป็นฝ่ายที่ทนไม่ไหวแล้วต้องทักมาก่อน มันเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็ไม่กล้าที่จะทักเขาไป และเขาเองก็ไม่กล้าที่จะทักคุณมา ต่างฝ่ายต่างก็มีความคาดหวังว่าตัวเองเนี่ยจะชนะในเกมนี้ แต่พอไม่มีใครยอมที่จะเป็นฝ่ายที่ทักมาก่อน มันเลยยิ่งทำให้ตัวคนคุยของคุณเขารู้สึกนอยมากกับ reaction ที่เกิดขึ้นของคุณ เขาสงสัยมากเลยอะว่าตัวคุณกำลังทำอะไรอยู่ ทำไมถึงไม่ยอมทักมา เขารู้สึกแย่นะคะ ที่คุณทำเหมือนว่าคุณไม่แคร์ คุณไม่สนใจที่เขาหายไป จนเขาคิดมากว่าเขาอะคงไม่ได้มีความสำคัญกับคุณ และเขาเริ่มที่จะมีความคิดลบๆกับความสัมพันธ์ตรงนี้ บางคนถึงกับขั้นคิดนะว่าเนี่ยจะเลิกคุยกับคุณละ ดูสิคะ เป็นไพ่ The World ขึ้นมา คือเขาคิดไปละว่าเขาอะยังไงเดี๋ยวต้องตัดคุณออกแน่ๆ ส่วนฝั่งของคุณนะ เรารู้สึกว่าคุณชิลมากเลยอะกับสถานการณ์ตรงนี้ มันเหมือนว่าคุณนะไม่ชอบนิสัยการเล่น mind game ของฝั่งคนคุยมานานแล้ว ในตอนแรกๆคุณก็ยอมตามเกมไปนะ คือยอมตามใจเขาแหละ แต่ว่าพอนานๆเข้าอ่ะ คุณก็เริ่มรู้สึกเบื่อที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ เพราะคุณมองว่ามัน toxic มากๆเลยกับการที่จะไปต่อในความสัมพันธ์กับ แบบระยะยาวนะคะ แต่เพราะว่าตัวคุณคุยของคุณเนี่ย เขาก็มีเรื่องดีๆ เรื่องอื่นเนาะ มันเลยทำให้พอคุณชั่งน้ำหนักแล้วอะ คุณก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ตรงนี้อยู่ คุณยังไม่ได้อยากที่จะเลิกคุยกับเขา มันก็เลยกลายเป็นว่าคุณใช้โอกาสที่เขาเล่น mind game กับคุณครั้งเนี้ยในการดัดนิสัยตัวคนคุยของคุณไปด้วยในตัว คนคุยของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ไม่ติดที่นะ ชีวิตของเขาจะต้องมีการเดินทางอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะด้วยอาชีพการงาน หรือจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติต่างศาสนา จะต้องมีการเดินทางเพื่อมาพบกันกับคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดครีเอทีฟนะคะ คือเขาอะจะมีความซับซ้อนทางด้านความคิด ชอบวางแผน ชอบ control ชอบเล่น mind game เพราะเขาอยากที่จะให้คนอื่นให้ความสำคัญกับตัวเอง เป็นคนที่แบบคิดมากแล้วก็ไม่ค่อยปล่อยวาง เรามองว่าฝั่งคนคุยเนี่ย เขาจะเป็นฝ่ายที่ติดต่อมาหาคุณก่อนเนาะ เหมือนเขาเองอะได้ไปเจอมาในโซเชียลนะคะว่าคุณก็ยังมีความสุขดีโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเขาอยู่ในชีวิต จุดนี้เนี่ยแหละมันไปกระตุ้นทำให้เขาต้อง take action ในการทักคุณมาก่อน เพราะเขารู้สึกว่าถ้าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างในความสัมพันธ์ตรงเนี้ยเขาจะเสียคุณไปละ การทักมาของเขาอ่ะมันจะมาในรูปแบบแบบเนียนๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนมาก่อนหน้านี้นะคะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าคุณลงสตอรี่ว่าคุณไปกินขนมร้านหนึ่งมาแล้วมันอร่อยมากๆเลย เขาก็จะทักคุณมาว่าไปร้านไหนเนี่ย ทั้งๆที่ตัวคุณเองก็แท็กชื่อร้านอยู่ในโพสต์ในสตอรี่ของคุณนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีกนะคะ ไพ่ที่เราได้นะคะ มีไพ่ consciousness แล้วก็ separation ตัวคุณรู้ดีเนาะว่านิสัยการเล่นสงครามประสาทเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ตัวเองต้องการของคนคุยเนี่ย มันคือสิ่งที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในอนาคตระหว่างคุณกับเขามันมีความ toxic มันเลยทำให้คุณเนี่ยยอมหักดิบดัดนิสัยคนคุยของคุณ ทั้งๆที่คุณเองก็รู้แหละว่ามันมีโอกาสสูงที่ การ take action ของคุณในครั้งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่มันจบลงได้ ถ้าตัวคนคุยของคุณเขายังมีอีโก้แล้วก็ยังเล่นเกมตรงนี้ต่อนะคะ Worth waiting for ผลของการรอคอยมันน่าชื่นใจมากๆเลยเนาะ เพราะคนคุยของคุณเนี่ยเขาจะได้ไปนั่ง reflect กับตัวเองนะคะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันไม่ได้ทำให้เขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ และตอนเนี้ยเขาเข็ดมากจริงๆนะกับการเล่นสงครามประสาทกับคุณ เพราะเขาเองก็กลัวว่า คุณจะไม่ยอมคุยกับเขาอีกนะคะ Express your love การที่คนคุยของคุณเนี่ยเขา take action มันคือการแสดงออกให้คุณรู้นะคะว่าเขาอะยอมคุณแล้ว เขาชอบคุณมากจนไม่อยากที่จะให้มีอะไรมาทำลายความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปได้ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบอีโก้สูง ต่อให้เขาจะเป็นคนที่มี mind game เยอะก็ตามแต่ แต่กับคุณนะเขายอมนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์ของคนที่มีคนคุยนะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ สถานการณ์ระหว่างคุณและคนรักในตอนนี้มันดูอึมครึมจังเลยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่เนี่ยมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น และไม่มีใครยอมฟังกันเลย ต่างคนต่างก็คิดว่าความคิดของตัวเองเนี่ยมันดีที่สุด มันเลยยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเราควรที่จะอยู่ห่างกันเอาไว้ก่อนในตอนนี้ เพราะอารมณ์แรงด้วยกันทั้งคู่ ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุนตุลแล้วก็กุม คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครเท่าไหร่ ตามใจตัวเองเก่งนะคะ เขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากจนบางทีอ่ะมันก็มากจนเกินไปทำให้มีคนหมั่นไส้เขาได้ เขาเป็นคนประเภทที่ว่า ทำก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาคิดทีหลังถึงผลของมัน แล้วมันทำให้คนคนนี้มีหลาย ๆ ครั้งที่เขาจะต้องกลับมานั่งเสียใจกับตัวเองอยู่บ่อย ๆ เลย เพราะว่าคำพูดหรือว่าการกระทำของเขาอะมันไปทำผลร้ายมากกว่าผลดีนะคะ ในตอนนี้อารมณ์ของคุณเนี่ยมันเย็นลงมากแล้วเนาะ คุณเองก็ได้กลับมาคิดทบทวนถึงสิ่งที่เกิดขึ้นถึงปัญหา แล้วก็คิดว่าตัวเองอะพร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะเคลียร์กับคนรักแล้วนะคะ แต่ในตอนนี้คนรักของคุณเขายังไม่พร้อมที่จะเคลียร์กับคุณนะ เขายังร้อนอยู่มากๆ แล้วตอนนี้ความคิดในหัวของเขาอะมันมีแต่คำว่าตัวเองถูกต้อง มันไม่ได้มีคำว่าคุณถูกต้องเลยนะ เขามีแต่คำว่าเขาอะถูกที่สุดในตอนนี้นะคะ เขายังไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์หรือว่าไม่สามารถที่จะควบคุมคำพูดของเขาได้ ซึ่งจุดนี้สามารถทำให้คุณเสียใจได้ ถ้าคุณยังพยายามเข้าไปคุยกับเขาอยู่ในตอนนี้ สิ่งที่ดีที่สุดเลยอะคือ อยากให้คุณให้เวลาอีกฝ่ายได้ใจเย็นลงมากขึ้นกว่านี้นะคะ แล้วก็พยายามให้เวลาเขาในการที่จะ reflect กับตัวเองว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันเกิดขึ้นเพราะอะไร แล้วการกระทำของเขา การ take action ของเขาอะ มันดีพอแล้วหรอนะคะ แล้วเราค่อยมาคุยกันทีหลังในวันที่พร้อมมากกว่านี้ดีกว่านะคะ ไพ่อยากให้คุณเนี่ยไปโฟกัสกับเรื่องอื่นๆในชีวิตก่อนเนาะ เช่น พาตัวเองเนี่ยออกเดินทางไปในที่ที่มันห่างจากคนรักเพื่อเคลียร์ความคิดที่ยุ่งเหยิงของคุณในตอนนี้ ลองไปออกทริปดูไหม ลองไปแบบ girls night กับเพื่อนไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองห่างกันก่อนดีกว่าเนาะ ไพ่อะอยากจะบอกคุณนะคะว่าอย่าเพิ่งไปกังวลใจอะไรมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เพราะว่าสถานการณ์ทุกๆอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยตัวของมันเอง คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปฝืนหรือว่าไปทำอะไรกับมันเลยนะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก ไพ่ที่เราได้นะคะ เรามีไพ่ Detachment แล้วก็ Deception ไพ่ขึ้นมาอีกใบหนึ่งแล้วนะคะ เพื่อมา confirm ว่าตอนนี้เนี่ยคุณกับคนรักควรที่จะอยู่ห่างกันสักพัก เพื่อที่จะได้มีสติในการคิดทบทวนถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ยิ่งเราอยู่ใกล้กันน่ะ มันยิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะเอาชนะกัน ตรงนี้มันสามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันลงดิ่งได้เลยทันทีเนาะ สิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้คือพอเราร้อนน่ะ เรายิ่งถอยห่างกันดีกว่า แล้วพอเราเย็นลงเราค่อยกลับมาคุยกันมาเคลียร์กันในวันที่เรารู้สึกว่าความคิดของเรามันเปิดกว้างมากพอเราสามารถที่จะรับฟังความคิดของอีกฝ่ายหนึ่งได้มากกว่านี้นะคะ Stay optimistic about your love life สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยมันยังไม่ได้แย่ขนาดที่คุณคิดนะคะ อย่าเพิ่งกังวลใจมากจนลืมที่จะ enjoy the moment ในชีวิตของคุณเองนะคะ Religious factors สาเหตุของปัญหาระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันคือการที่คุณสองคนมีความต่างกันมากๆ ซึ่งตรงเนี้ยก็ยังต้องใช้เวลาในการที่คุณทั้งคู่จะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้มากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ถ้าอยากให้คุณมีความอดทนแล้วก็มีความเมตตาต่อคนรักให้มากๆนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่เนาะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์ไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ทุกคนนะคะใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ